ช้างเป็นสัตว์ที่คู่กับประเทศไทยและการที่มีช้างป่าในประเทศเราและยังอยู่ได้ก็เป็นสิ่งที่เรียกว่าเป็นมงคล แต่ถ้าจะให้เป็นมงคลจริงก็เป็นอย่างที่โครงการได้ทำคือดูแลรักษาและปฏิบัติให้ช้างป่าอยู่กับชุมชนและอยู่กับคนได้อย่างราบรื่นและปลอดภัยทั้งคนและช้างพระบรมราโชบายของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานแก่คณะกรรมการโครงการพัชรสุธาคชานุรักษ์วันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ณ อาคารบัญชาการหน่วยราชการในพระองค์ เก้าศูนย์สี่ พระที่นั่งอัมพรสถาน ในการแก้ไขปัญหาช้างป่าเข้าทำลายพืชผลทางการเกษตรของราษฎรที่เกิดขึ้นอยู่บ่อยครั้งโดยเฉพาะในพื้นที่ป่ารอยต่อ ห้า จังหวัดภาคตะวันออกซึ่งมีเนื้อที่กว่า หนึ่งล้านสี่แสนไร่ครอบคลุมจังหวัดฉะเชิงเทราจังหวัดชลบุรีจังหวัดระยองจังหวัดสระแก้วและจังหวัดจันทบุรี ด้วยมีพระราชประสงค์ที่จะให้คนและช้างอยู่ร่วมกันอย่างสมดุลจึงเป็นที่มาของโครงการพัชรสุธาคชานุรักษ์และตั้งชุมชนนำร่องภายใต้ชื่อหมู่บ้านคชานุรักษ์เป็นต้นแบบในการปรับเปลี่ยนวิธีการอยู่ร่วมกันระหว่างคนและช้างอย่างยั่งยืน หมู่บ้านหนองกระทิงอำเภอสนามชัยเขตจังหวัดฉะเชิงเทราเป็นตัวอย่างของหมู่บ้านคชานุรักษ์ที่หน่วยงานภาครัฐและภาคเอกชนได้ร่วมกันขับเคลื่อนการพัฒนาอาชีพและคุณภาพชีวิตของชุมชนอาทิการสร้างแหล่งน้ำระบบสูบน้ำ และกิจกรรมสวนผักชุมชนเพื่อการบริโภคและจำหน่าย
ชาวบ้านหนองกระทิงซึ่งได้รับผลกระทบจากช้างป่าคือเราทำไร่ทำนาไม่ได้ก็หันมา จับกลุ่มกันทำ อาชีพเสริมซึ่งซึ่ง จากเดิมเราทำเกษตรกรเนาะแล้วเราก็หันมาทำอาชีพเสริมซึ่งมาจับกลุ่ม ทำเกษตร แปลงรวมแห่งนี้ซึ่งมีทางเกษตรอำเภอแล้วก็ต่อมาเกษตรจังหวัดได้เข้ามาสนับสนุนมีรายได้ทีแรกทำเป็นอาชีพเสริมเหมือนกับ ปลูกแล้วกินเองเหลือจะกินก็ขายอพอต่อจากนั้นมาเหมือนกับ ชีวิตดีขึ้นปรับเปลี่ยนชีวิตกันเหมือนกับว่าทำนาไม่ได้แล้วบางครอบครัวก็ยึดเป็นอาชีพหลักณณปัจจุบันค่ะ
โดยภาพรวมหลักๆที่เราดำเนินการก็คือมีการจัดกิจกรรมในเรื่องของเวทีชุมชนเพื่อหาความต้องการและก็ปัญหาที่เกิดขึ้นเราจะแก้ไขอย่างไรนะครับเมื่อจัดเวทีชุมชนทราบปัญหาและก็แนวทางแก้ไขแล้วเนี่ยเราก็ได้มาวางแผนร่วมกันบูรณาการงานหลายๆส่วนและในหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับโดยเฉพาะหน่วยงานในสังกัดกระทรวงเกษตรแล้วก็หน่วยงานในพื้นที่พี่น้องเกษตรกร ก็ร่วมวางแผนร่วมกันเพื่อแก้ไขปัญหาตรงนี้ โดยหลักๆก็คือประกอบด้วยอันดับแรกก็คือในเรื่องของการถ่ายทอดความรู้ก็คือหา อาชีพเสริมที่จะสร้างรายได้ให้กับพี่น้องเกษตรกรนะครับ
โครงการพัชรสุธาคชานุรักษ์มุ่งเน้นแก้ปัญหาที่ต้นเหตุซึ่งต้องปรับบริบทให้สอดคล้องกับธรรมชาติอยู่เสมอตามหลักวิชาการและข้อมูลข้อเท็จจริงให้มากที่สุด การดำเนินงานที่ผ่านมาส่งผลให้ความอุดมสมบูรณ์ของผืนป่าเริ่มกลับคืนมา หมู่บ้านคชานุรักษ์และเครือข่ายพร้อมเป็นตัวอย่างในการปรับตัวพัฒนาอาชีพป้องกันเฝ้าระวังเพื่อให้ชุมชนมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นเกิดความร่วมมือระหว่างหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งภาครัฐภาคเอกชนและประชาชนเป็นการทำงานอย่างมีส่วนร่วมอย่างแท้จริงด้วยพระมหากรุณาที่ทรงมีต่อทุกชีวิตและพระราชปณิธานในการบำบัดทุกข์บำรุงสุขแก่อาณาประชาราษฎร์